โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คุณอยู่ในรายการปาร์คพงพิสิทธิ์นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำให้ Minecraft กลายเป็นเหมือนของในคอมนะฮะ มาดู นี่เห็นไหมนี่มันมี อี พี ด้านล่างด้วย นี่ฮะ เดี๋ยวกดอันนี้ เห็นไหมจะเป็นแบบนี้นะฮะ เคขั้นแรกให้กดตรงออกก่อนแล้วก็กด setting พอ setting เสร็จก็กดไปที่วิดีโอนะฮะ แล้วก็กดอันนี้มันจะเป็น Pocket อยู่นะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็น Classic นะฮะ นี่ครับ Pocket แบบนี้ เออไม่ใช่ กดผิดกดผิดเฮียนี่ Pocket Pocket จะเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้ากดคลาสสิกมันจะเป็นแบบของในคอมนะฮะโอเคครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะสอนโหลด Minecraft เลยต่างๆนะครับสำหรับคนไม่รู้นะ น่าจะรู้กันเยอะแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Subscribe ด้วย บ๊ายบาย